ละครใกล้จบทำไมกระแสเป็นแบบนี้ ศึกสองละคร สายเลือดสองหัวใจ ปดิวรัดา ดึงพระนางลูกรักลงจอ เรตติ้งล่าสุดเป็นแบบนี้ไปแล้ว ไปสองละครหลังข่าวของสองช่องยักษ์ใหญ่ กำลังสนุกเข้มข้น อีกเรื่องเป็นละครรีรัน อีกเรื่องผลงานใหม่ แต่ใกล้ลาจออีกไม่กี่ตอนแล้ว เริ่มจากวิกสามพระรามสี่ ปดิวรัดา รังสรรค์ผลงานโดยบริษัท Good Feeling จำกัด กำกับการแสดงโดยคิงสมจริง การพบกันอีกครั้งของพระนางขวัญใจกองทัพแฟนคลับ เจมส์ จิรายุ เบลล่า ราณี เรตติ้งสัปดาห์นี้ ซึ่งเนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนอวสานแล้ว เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มิถุนายน ตอนจบไปได้ สามจุดสี่ ถือว่าเป็นละครรีรันที่เรียกกระแสให้กับช่องอีกครั้ง นำกลับมาฉายให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงอีกครั้ง สำหรับละครเรื่องปดิวรัดา ทางช่องไทยทีวีสีช่องสาม ที่นำแสดงโดยสองพระนางคู่จิ้น อย่างเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข และเบลล่า ราณีแคมเปญ ซึ่งละครเรื่องนี้เคยออกอากาศไปแล้วเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สร้างความโด่งดังให้กับคู่พระนางเป็นอย่างมาก เพราะทั้งเจมส์และเบลล่าได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เป็นละครเรื่องที่สอง สร้างปรากฏการณ์คู่จิ้นจิรานีให้แฟนๆได้ฟินกันอีกครั้ง ด้านวิกหมอชิต สายเลือดสองหัวใจ พลิกบทบาทครั้งสำคัญของมิกค์ ทองระย้า ประชันบทบาทสองสาว ฐิสา วริฎฐิสา และเจนนี่ ชยิสรา เรื่องราวกำลังสนุก เรตติ้งสัปดาห์นี้น่าติดตามและลุ้นได้ทุกตอนเลยทีเดียว สำหรับละครดราม่าสืบสวน สายเลือดสองหัวใจ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ที่ล่าสุดทำเรตติ้งพุ่งไปที่ สี่จุดห้า มีผู้ชมทั่วประเทศ สองจุดเก้า ล้านคน ทำเอาพระเอกมิกค์ ทองระย้า ซึ่งต้องมารับบทฝาแฝด เจและโจ ยิ้มแก้มปริ ที่สำคัญงานนี้ยังต้องรุ้นกันต่อไป กับการตามหาฆาตกรต่อเนื่อง ปมของเรื่องที่เริ่มจะมีแววให้รู้กันแล้วว่าเขาคือใคร และเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจของช่อง เจ็ด เอช ดี แม้เรตติ้งจะถือว่าทำออกมาได้ดี แต่กลายเป็นว่าก็มีหลายเสียงที่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในหมู่ของแฟนๆนางเอกคนดัง ฐิสา วริฎฐิสา เพราะตลอดทั้งเรื่องทำเอาเซ็งกับบทบาทที่จืดชืดไร้รสชาติ แทบจะเรียกว่านางรองของเรื่องแบบเต็มตัวจนออกปากบ่นกันเป็นแถวว่าละครเรื่องนี้จำเป็นต้องเอาฐิสามาแสดงเพื่อดันนางเอกใหม่ขนาดนี้เลยหรอ กระทั่ง สอง อี พี ที่ผ่านมา แฟนๆถึงค่อยเริ่มยิ้มออกได้บ้าง เพราะถือเป็นการปล่อยของครั้งสำคัญของนุ่นที่รับบทโดยฐิสาเมื่อความจริงเปิดเผยว่าที่แท้เธอไม่ใช่สาวใสๆซื่อๆ แต่มีความร้ายเงียบอยู่เบื้องหลังในหลายๆเรื่อง แต่ปรากฏว่าถึงจะพีคก็พีคได้แค่นี้ เพราะพอนุ่นหรือฐิสาถูกจับเข้าตารางก็เหมือนจะหมดบทบาทในเรื่องไปเลย เล่นเอาชาวเน็ตเซ็งกันอีกรอบ แห่ถามแบบรัวๆว่าถ้าจะให้มีเรื่องพีคแค่นี้ไม่จำเป็นต้องเอาฐิสามาเล่นก็ได้มั้ง เป็นนักแสดงธรรมดาธรรมดาในช่องคนอื่นก็ได้